ลงเสือตรงไหนวะ ไปไปลมดิ มาละมาละมาละ เข้าเกมเข้าเกมมาเลย <laughs> มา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  ไปไปไปกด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  มานอนนี่ มานี่นอนนี่นอนนี่ หมดอะไร หมดอะไร จะเขินเพื่อนจะเขิน จะเขินทำไมหมดอะไร มันไม่สนุกพูดมาดิ ปืนอะไรดีวะ ปืนนี้อ่ะ
รอแป๊บนึง
ปืนอะไรดีวะมันเหมาะวะมันเหมาะไหมวะ อืมสกา สกา ไปเพื่อน เข้าเกมเลยเพื่อน คือเพื่อน ผมพูดไทยไม่ค่อยได้นะ ไอ้อะ โหดเกิน เกินไป บางทีนะ
เฮ้ย เจอยิงเจอยิง สไน โอ้โหไอ้สัตว์เรียกเอ็มสิบเก้า
เอ็กซ์ซ่า โอ้ยใจเย็น
ไอ้เย็ดแม่
ใจเย็น อย่าหยาบดิเพื่อน
มึงโกงเกิน
อย่าหยาบเพื่อนอย่าหยาบใจเย็น โอ้ เอ็ม เจ็ดเก้า
มันโกงเกินเอ็มสิบเก้า
อย่าหยาบอย่าหยาบ ใจเย็นเพื่อน เอ็ม เจ็ดเก้า อ่ะเกินไปเฮ้ย
อ๋อไอ้สัตว์เอ็มสิบเก้า
มันก็เกินฮัลโหล เกินไป
โอ้ไอ้สัตว์
อืมเต็มหัวไปเดย์
เฮ้ย
มาดิโอ้ยใครยิงหัววะ
อุ้ย หัวแตกครับ
เกิน
โอ้เน็ตไม่ดีครับ
เอาเอาละเอาละเอาละเน็ต ไปมาแล้วเกิน
หัวแตกครับ โอ้เน็ตไปแล้ว
โอ้ยเล่นเน็ตปิดกาอีก
มาดิอีกเก้าเหมือนกลัว
ชิวว่าวะเนี่ย
เหมือนกลัวอีกเก้าอ่ะ มาดิมาดิ มาดิครับ มาดิครับ
อืมเต็มหัว
เอื้อ
แตกโอ้เน็ต what the fuck what the fuck โอ้สุดยอดไปเลยเน็ต
แค่ขอเสียง เอื้อแตกสองเลยครับ มันไม่ใช่เอ็มเก้าเลยครับเกรียนเกิน
เนี่ยหัวแตกไปดิ โอ้เน็ต
เอ็มเก้าเอ็มเก้าหรอ ไหนครับคุณอยู่ไหนครับ แตก
โอ้ยเน็ตปิง เอาใครยิงเนี่ยฮัลโหล ยังไม่มีใครเข้ามาเลยครับตอนนี้
อืม เลเซอร์
โอ้โหเน็ต very good very good
ว้าย เออ
เต็มหัวไม่แตกฮัลโหล แตกไปดิ โผล่มาโผล่มาฮัลโหล โอ้
แตกอะครับ
เรียบร้อย
หัวแตกอะครับ ว้าย
หัวแตก หัวแตก
โอ้เต็มหัวไม่แตก โอ้เต็มหัวไม่แตก
คลิปโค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 
เด็กเก้าบาทชัดๆเลย โอ้ยเต็มหัวครับ เต็มหัวครับ
ลาดาเปล่าลาดาเปล่า
ไม่ได้รักหรอกครับไม่กี่โมง หัวแตกเลยคุณหัวแตกเลยบอกเลยหัวแตกคุณ หัวแตกครับ
ไอ้ยะ โหดจัดเลยอ่ะ
เนี่ยหัวแตกครับ โอ้ หัวแตกเลย
โอ้เน็ตสุดๆไปเลย เน็ตสุดยอดไปเลย
เก้าบาทชัดๆเลย
โอ้ยใจเย็น ลุกนั่งลุกนั่งดีกว่าเล่นลุกนั่งดีกว่า
อือ โอ้ยไหนไอ้เจ้า
เอ้ย ไอ้เหี้ยไปเข้าหัวเกิน
เว้ยเว้ยเว้ยแตก
ไม่เข้าหัวเลย โอเคโอเค ไม่เข้าหัวเลยเกิน
เฮ้ย
หัว หัวแตก ทำไมมันไม่เข้าหัววะ ทำเร็วแล้วเนี่ยลุกนั่งเนี่ย ใครยิงใครยิง เอาเกิด มาความพยายาม พี่โขบพี่โขบพี่โขบ มันยังไม่รู้อีกเหรอผมอยู่เนี่ยเกิด
อือ
ใครได้หนึ่งจุดเก้าเกินไป เอ็ม เจ็ดเก้าเหรอ
หัวแตกครับ
เอ็ม เจ็ดเก้าเหรอ สวัสดีครับมอสมอส ผมอาจจะไม่ค่อยได้
หัวแตก
stream เยอะนะครับว่า ผมไม่ว่างนะครับ
หัวแตก หัวแตก
สวัสดีคุณมอดมอดด้วยนะครับ เรียบร้อยอย่างนี้ แตก โผล่ดิโผล่ดิ โอ้ไม่เข้าเกิน มันมันไม่เข้าหัวเกินไป
คุณแตกบอกเลยคุณแตกผมบอกเลยคุณแตก
โอ้โหโอ้โห
บอกเลยไอ้สัตว์ โกงเกิน
ทำไมต้องเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วยครับ
อือ
อืม เรียบร้อย ไม่มีหัวสักเม็ด โอ้โห เกาะอะไรครับเนี่ย
เอามาดิครับ
ใจเย็นพี่ โอ้โห แทบไม่ได้เดินเลย ตายังเขี่ยเลย โอ้โหเกิ
บอกเลยสัตว์ไอ้สัตว์
น วันนี้เพื่อนผมเริ่ม skill ปากแล้วนะครับ อืม ผมแทบไม่ได้ยกขึ้นเลยอ่ะคือตุ๋ยอ่ะตุ๋ยอย่างเดียวเลยอ่ะ อือ เกินไป
เกิน
ดูสิ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเลยเป่าเลย โอ้เกิน ไม่เข้าหัวเลยว่ะ ขอไลค์หน่อยขอไลค์หน่อยฮัลโหล กดไลค์ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ขอไลค์ด้วยนะครับ
อ่า เรามีตัวขายของแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ เนียนขีดนะครับ คุณแตกเลยผมบอกเลยคุณแตกอ่ะ
อ่า
คุณแตกอ่ะบอกเลย
โอ้ทำไมมันไม่เข้าหัววะ
คุณแตกอ่ะบอกเลย
เกินผมก็ มันต้องเข้าแล้วเกินผมอุตส่าห์ลงนั่งดีๆแล้วนะ
หัวแตก
ดูดิโทษ
โอ้เข้ามาก็ไม่แตก
เกิน
โหปะเนี่ย เรียกสองพันปะเนี่ย
ทำไมผมลงนั่งไม่เข้าหัวเลยวะ
อุ้ย
อืมหัวแตกแล้วก็เกิดใหม่เฉยเลย โอ้ what the fuck อืมหัวแตกโอ้โห คนเยอะเกิน
คุณแตก
โอ้ เอ็ม เจ็ดเก้าอีกแล้วดูสิท่านผู้ชม
อย่าหนูด้วยคางมาเลย
เฮ้ยอยู่ไหน โอ
หัวแตก้
ยโหดจัดเลย หัวแตกเดินงงๆอย่างนั้น
ขออะไรนะครับคุณดู
พี่ตัวขายของมาแล้วท่านผู้ชม นี่ผมเป็นตัวขายของด้วย ว้าย อืมหัวแตก เอ้ย แปะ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 เออ เรียบร้อย เกินไป หัวแตก อืมหัวแตกหัวแตกไอ้ เราจะเย็นพี่อืม โอ้เรียบร้อย
อุ้ย
ทำไมผมต้องนั่งมาขึ้นหัวเลยวะ มันต้องติดหัวทุกนัดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ใช่ไอ้สัส
เกิน เออมันคนแต่มันคนเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า โคตรเยอะเลย โอ้เกินเสียงข้างนอกโคตรดังเลย ว้าย กรีดไปสักหนึ่งที โอ้โหทำไมต้องต่อยผมด้วยอ่ะ ผมไปหาอยู่แล้วอย่าต่อย What the heck What the fuck มาดิ โอ้โห เอ็ม เจ็ดเก้า อีกแล้ว
เออผมจะเอาวีศูนย์มาแล้ว
เอ้ย
ไม่เห็นกลัวครับไม่เห็นกลัว
ดูสิตุ๋ยเอาเปล่า อืมเรียบร้อยหัวแตก ให้เอ๋ให้เอ๋
เดี๋ยวคุณเจอผมแน่
ขายของหน่อยขายของหน่อยเพื่อน
เดี๋ยวคุณเจอผมแน่
นายต้องช่วยเราทำหากินนะเพื่อน ขายของหน่อยเพื่อน
เจอผมแน่ เฮ้ย
โอ้ยเอ็มเจ็ดเก้า
ไอเอ็มเจ็ด
โอ้โหเรียบร้อย
ไอหัวควย
อุ้ยคนก็พูดแรงอย่าพูดแรงดิ เกิน
ขอโทษนะครับที่มีคำหยาบ
อืมเรียบร้อย ไอ้ยะ
มันแค่เป็นมันแค่อารมณ์เกมนะ
ไอ้ยะ
อารมณ์ในเกม
ขายของหน่อยขออะไรหน่อยขายของเลยเพื่อน โอ้เรียบร้อย เกินไป
เอ็ม เจ็ดเก้า ใช่ไหม เอ็ม เจ็ดเก้า ใช่ไหม
เอ็ม เจ็ดเก้าโคตรโกงเลย กูว่าเปล่าเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า
อุ้ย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 ทำไมเจ็บจัง
โอ้โหโคตรโหดเลย เนี่ยหัวแตกไปเลย
เอาไม่ตาย
โอ้โหเสียงรอบข้างโธ่ เสียงรบกวนเยอะจริงๆนะท่านผู้ชม
เฮ้ย ไอเอ็มแม่จะแก้บั๊กให้ไม่ให้เอา ไอ้จุดเข้าไปเนี่ย
ตอนนี้เพื่อนผมก็ลองแล้วนะครับ โอ้ยนอ
มึงเจอผมแน่มึงเจอผมแน่ หัวแตกอะครับ
เฮ้ย โหดจัดเลย อย่าลื่นอย่าลื่น
เฮ้ย
เอ้ย
เข้ามายังเยอะ
เหมือนกัน เอ้ย
หัวแตก
เกิดมึงใส่ก่อนเลยเนี่ย
ขอคำ ไม่ถึง
โอ้ยผมเดินไม่ติดอ่ะ ถ้าเดินติดนะครับไม่เหลือ เออโดนหัวสักทีนั่งไปดิ โอ้ เอ็ม เจ็ดเก้าใครจะไปเล่นกับมึงวะ เกินไป บางดี
โอ้
ไม่มีปัญญาเล่นหรอครับ นั่นดูที่ จริงๆผมก็มี เอ็ม เจ็ดเก้า นะผมไม่เล่น กะไม่เอาฝีมือเลยอะครับ
โอ้โหโกงจัดรัดผมอีก
เย้
เจ็ดเก้า
แต่ เอ้ยเฮ้ย ทำไมกูเห็นเขาทำแบบ อยู่ใกล้ได้เข้าหัวเลย ทำไมทำไม่ติดดีวะ
บีสุดครับเข้ามา
อย่าลื่น
หัวแตกเลยผมบอกเลยคุณหัวแตก
อ้อ
ผมก็หัวแตกด้วย
ไอ้ยะ
เก้า
เฮ้ย
มาเป็นแสน
เกิน เข้ามาเป็นแสน อย่างชอบ ใครดูบ้างวะ
ความรักก็เหมือนดัง ก็เหมือนยางลบ แตกนอกลำบากแตกในบรรลัย
เฉียบ หรือเปล่านะ เอา เชียเอ็มเจ็ดเก้าอีกแล้ว
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้ว่าเขาไม่มีใจก็ถอยออกมานะครับ
เชีย เล่นไปเล่นไปเพื่อน ถึงมันจะแห้วเถอะ โอ้เกิน แก้ด่วนเลย จี เอ็ม แก้ด่วน
อุ้ย แตกเลย
แต่งนอกนุ่มในเลยเพื่อน ไม่เข้าหัวเกิน เกิน ไหน เอ็ม เจ็ดเก้าอีกแล้ว เป็นโรคอะไรชอบเล่น
คนนี้ทำไม
เอ็ม เจ็ดเก้า อะฮะ โกงจัดเลยอะ เอ็ม เจ็ดเก้า นั่น อีกแล้ว เอ็ม เจ็ดเก้า อีกแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิม จริงๆผมก็เล่นได้แหละแต่ผมไม่อยากเล่น
เอ็มเจ็ดเก้า
เกินไป
ได้
มันเกินไป อ๋อ เฮ้ย ข้างใน ดูสิ เอ็ม เจ็ดเก้า อ่ะ โอ้เกิน ดูเล่นดิ นี่ฝีมือแค่นี้เหรอครับ
ฝีมือแค่นี้หรอครับ
เออ ใช่ใช่ มีฝีมือแค่นี้ก็ไม่ต้องเล่นหรอกครับ เอ็นเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า โกงเขาอะครับ ดูสิ เกิน มาดิ มาดิ
อุ้ย
โอ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า โอ้ เกิน ดูสิ เอ็ม เจ็ดเก้า หรอ สวย ใครไม่รู้ค่ะ โอ้ เสียงรอบข้างขอไปเสียงรอบข้างด้วย
นู่ ผมก็ไม่ไม่แปลกครับ
โอ้
มาทำไงครับ
มาดิมาดิ โอ้ไม่แตก
หัวแตกมาตาฟักเด้อ
อยู่ข้างบนเท่านั้นแหละ เฮ้ย
หัวแตกมาตาฟัก
เร็วจัดเลย
สกาละหัวครับ
skill ปากก็มาแล้วนะครับ มาพร้อมกับ skill play โอ้ไม่ไม่ล็อกหัวให้ปะ โอ้
หัวแต
โอ้สารลุงนั่งโอ้เกิน
ก หัวแต ก เพื่อ
เรียบร้อยเรียบร้อย มาดิ ดูมันเล่นดี
โกงจัด
น่าเกลียดเกิน
โกงจัดอะครับ
โกงจัดอะครับ
แตก
โอ้ย
หัวแตกหัวแตกหัวระเบิดขี้หูหลุด
ตุ๋ยหรือเปล่า
ขี้หูหลุด
โอ้เรียบร้อย
หัวแตกขี้หูหลุดเลย
โหดเกิน
ว้ายไอ้เก้าไปแล้วเว้ยปุ่ง ไอ้เก้า งงเลย งงใจกัน ผมงงเลย